มีบอสให้ล่าก็สนุกดี ทางยาวจ้ะ เอาจ้าแล้ว
ครับ
ไปให้ อะไรอะไรก่อน เอา อย่ามาดูขวาให้จ้ะดูซ้ายหน่อย
เอ้
โอ
เกิดนะ
ยอยู่ข้างหน้าเลย
เคมันอยู่มันอยู่ซ้ายมัน
ตรงเกตสามป่ะข้างหน้าเรานี่แหละ
อยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย ถอยถอยถอยล็อกอยู่ถอยถอย ถอยถอยล็อกอยู่โอเค มันอยู่ขวานะ
ปิดประตูได้ไหม
บนตึกบนตึกก็มี
เมื่อเมื่อกี้ตัวไหนตาย
ใครอยู่ข้างนอกเพื่อนเหรอ
ผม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 
ไม่มีนะไม่มีนะ
โอเคโอเค
ผมผม
โอเคเพื่อน เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวไหนตายบิ๊กไว้เหรอ
ไม่รู้อะ ต้องไปทางยาวทันบดถึงจะยิงได้ อันนั้นอะ
ตายอีกหนึ่ง
เดอะเบิร์ดไอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตาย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 
ใครวิ่งมา
ตามอีกนะ ล็อกมาล็อกมา
ตายป่ะ
ไม่ไม่ตาย
ปัดลบพี่ปัด
ตายครับตาย
ทางยาวปัดยิงหน่อย พี่ไปเดินหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ครับ
คนมาจ้ะ
คนคนคน
คนครับคน
ปืนพี่แดง
ไปไหนแล้วไม่รู้
บนหัวผมบนหัวผมมีไอ้ตรงที่ทางทางออกจากตึกอะบนหัว
มันมันมันใส่ชุดแปลก
ขับเข้ามาก่อน
ใครใครอยู่บน
ปืนแดง
ใครใครอยู่ใครอยู่ข้างบนน่ะ
ผมไง
วันนี้มันอยู่ข้างล่างเพื่อนมันมันมันไม่มีมันไม่มีหมวกมันไม่มีหมวกมันมีหูฟังอันเดียว
เออตายยัง
ถือโมซินมั้ง
มันลงใต้ดินป่ะ
ยังไม่ตายมันนิ่งอยู่ ผมอยู่เกตสามผมอยู่เกตสาม
มันอยู่ใต้ดินป่ะหรือยังไง
ไม่รู้เห็นมันวิ่งมาแถวนี้เอ๊ะเพื่อนเห็นปะ
เออผมยิงไล่มันเมื่อกี้
เอ๊ะอันนี้ผมปะ เพื่อนยิงผมเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ใครเดินมาเนี่ย
เสียงโมซินนะเมื่อกี้จันบด
อุ้ยมันอยู่ข้างบนจ้าเปิดประตูไปเจอเลย
บน
ประตูที่ผมตายอ่ะ
อยู่ข้างบนประตูเหรอ
ครับ อยู่ตรงขอบว่าข้างบนอ่ะตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างบนข้างหน้าตัวหนึ่ง
เอ้าเพื่อนเราไม่ใช่เหรออยู่โซนนี้
ไม่ใช่แปดแปดไลซี่
ไม่รู้ข้างบน
ประตูที่อัดกับบิ๊กไบค์ตอนแรกอะครับซ้ายบน
เออ
แล้วก็ข้างหน้าตรงจ่าเลยตัวหนึ่ง
ใครเดินมาใจอยู่
พี่โบ๊ทงั้นผมยิงแน่
จะพูดอยู่ไหน
อยู่ทางที่เราฆ่าบิ๊กไปอ่ะ
มันใช่จ่าว่าได้วิ่งมาเนี่ย
ผมอยู่ตรงสามเหลี่ยมเนี่ย โอ้ยิงกันดิป่านนี้กันบดอยู่ไหนเนาะ
แป๊บแป๊บจ่าผมอยู่ตรงที่ผมเข้าอยู่ในโกดังที่เดิมอ่ะก่อนเกตสามอ่ะ
เอาพี่โบ๊ทเลยดิ สองตัวนะครับสองตัวสองตัวนะ
เดี๋ยวนะเพื่อนเราอยู่ตรงไหนครับอีกคนหนึ่งแพรว
ผมตายแล้วครับตายแล้ว
อันนี้ใครเดินนี่ใครเดิน
จ่าเดินอยู่ข้างในตรงนั้นเนี่ยครับ
จ่าปะ โอเคนี่
น่ะใครยิงนั่นน่ะ
น่าจะเสียง
โอ้โหยัดเข้กระสุนหมด
ด้านบนตายนะ
ตาย กระสุนหมดกระสุนหมด
ดักข้างหน้าตัว
จ่ามันอยู่เกียร์สามเลย
อยู่ทางเข้าเกียร์สามป่ะ
อยู่ตรงที่ผมเข้าไปนั่งเมื่อกี้วิ่งไปอ่ะ ลูกสองลูกสอง
เข้าหน้าตาย
กระสุนที่หมด
เอาไปผมกลับตีผมก่อนนะ
โดนปีโป้ยิงหัว
ตามแล้ว
โอเคครับ โอเคครับ
อ่ามันชื่ออะไรนะเพื่อน
โทนี่สักอย่างโทนี่นะ
โพนิกูลนี่ป่ะ
ใช่ ตามแบม่วงอะ
อ่าฮะ
ผมโดนแปดแปดเลยสิ
เลยอีกตัวนึงว่าปัดทางนั้น
มันใช้วีโป้อะ
เออ
มันอยู่ตรงมุมเมื่อกี้ผมนึกว่าผมนึกว่าเพื่อนคนเมื่อกี้ผมเลยไม่ยิงไงที่แรกอะ
ใช้วีโป้จุดสามแปดสามแปดอะ
ใช่
จุดสามหกหก ที เค เอ็ม เอ พี
พี่เลยไม่ยิงไงเมื่อกี้พี่ก็นึกว่าเพื่อน
วีโป้วีโป้ไหนวีโป้โบป่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าวีโป้โบหรือว่าวีโป้เอเคอะ
โบโบจ่าพี่โบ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 
อ๋อโหเข้าหัวเลยโป๊ะ
ร้อยเปอร์ร้อยเปอร์ร้อยเปอร์พี่โบโบ
น่าจะเหลือตัวนั้นอะตัวเดียว
โอ้กูยังเบาอยู่ด้วยฮะมึง
พี่แพรวพราวนี่เขาตีเดียวกับพี่อัพ
เงียบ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 
ไม่รู้ว่ะพี่เคยเล่นกับเขาจ่าเคยเล่นกับเขา นี่ไม่เคยเล่นกับเขานะคนนี่จ่าว่าเคยเล่น
มันมีโยฟิตตัวหนึ่งอะ เอ้าแล้วคนอยู่ไหนวะ เอากลับยังไงโว้ย
นี่แหละจ่าแก้แค้นให้ผมเรียบร้อย ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
อันนี้ปัดปะนี่ แล้วเพื่อนเราตายตรงไหนพอรู้ป่ะ
ตายหน้าประตู พี่พี่คนนั้นผมไม่รู้อ่ะ
พี่ก็ไล่ไม่ได้ดีว่ะ ทานโบ๊ทมีอะไรสำคัญไหมในตัว
บอใส่กาเกียร์โฟทิ้งเลยจ้ะเชื่อเหรอ
ตายตรงไหนวะ
ตรงประตูในนั้นนะในในโกดังที่ผมนั่งไปตรงข้ามเฟสสาม
อ๋อโอเค
ไม่เชื่อเหรอ
เพื่อนเราไปแล้วเนาะ
ครับ พี่เขากลับตี้เดิมแล้ว
อ๋อก็เป็นที่ประจำ
เหมือนเคยเล่นด้วยกันอยู่ไม่ใช่เหรอพี่ ที่มากับพี่อัพอ่ะ
จำไม่ได้เหรอ ไม่ค่อยนี่พี่ไม่ค่อยจำใครเล่นไม่นานพี่ไม่ได้เขาเล่นเก่งกันพี่ไม่ได้จำเลย เล่นไม่ได้เล่นด้วยกันนานพี่ก็ไม่ได้จำเขาเลย
ได้แล้วนานๆเล่นที
ใช่ ที่ประจำพี่มีแค่จ๋า แล้วก็ทหารแบงค์จ๋าที่เล่นกับเราบ่อยๆแต่ว่าไฟนี้แกไม่เล่นหรอก ทหารแบงค์
เพื่อนเราได้ตายอยู่ข้างบน
แต่
โอ้ยเบอร์สามสิบห้า
ผมเห็นแต่ที่แรกแล้วผมนึกว่าเพื่อนผมเลยไม่ซัดมัน ซัดผมเลยไม่ซัดมัน
อ๋อด้านหลังนั่นคือพี่เขาแน่เลยไอ้ตรงแทงน้ำ
นี่ไงเพื่อนเรา นี่ไง
แต่
ข้างข้างบนนั้นน่ะ โดนบีโป้นี่ยิงแน่เลย
พี่ก็คิดว่าเขา เออ พี่ก็คิดว่าเขาพี่ก็เลยไม่พี่ก็เลยไม่ขยับตัว
อ๋อนี่พี่เขา
สุดท้ายเอ้าไม่ใช่
โอ้ไอ้บีโป้นี่มันหลอยได้ใจอ่ะ
ยังเหลือบอสอยู่จ้ะ
ทันบดกดทิ้งของตรงนี้นะ
กดเลยกดเลยไม่ซีเรียสครับผม
บอกว่าใหญ่เหมือนกัน
มีเกาะเรือเรือไหมครับ
โอ้ย
นี่จ๋า แต่พี่ปัดกลับมาแล้วมาจ๋า พี่ปัดกลับมาแล้วมาจ๋า เอานินจา เอาปัด เอานินจา
เราทยอยไปทีละคนทีละคน เราเจอศึกหนักเลยที่นี่ถ้าเราเล่นสามอ่ะแต่ว่าเพื่อนจะรับของยังไงนี่ผมเป็นห่วงอ่ะ
นั่นแหละ
นี่ มีเกาะสองตัว มันคือเก่าเทวะบากอนันต์ปัด
คนรอด
มันถือวีโป้
มันเอาที เค เอ็มมาดูดีก็คือ
อ่ะ
ยิง ยิงตี้เราตายสองคนอ่ะหรือสาม
เออ